Drop it.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับขุนศรีขายที่ดินครับ วันนี้ผมมีที่ดินไซส์พิมพ์นิยมมานำเสนออีกแปลงหนึ่งนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองเพรางายนะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับการเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินจากถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี 5027 เข้ามาในซอยเพียงแค่ 50 เมตรนะครับ ตรงนี้คือปากซอยก่อนเข้าไปหาที่ดินนะครับฝั่งตรงข้ามจะมีบ้านเดี่ยวอยู่หลังหนึ่งนะครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี 5027 นะฮะแนวถนนกว้าง 10 เมตร ฝั่งด้านนี้คือฝั่งที่ไปอำเภอไทรน้อยนะไปถนนลาดประดุกก็ได้ ไปถนนกาญจนาภิเษกก็เพียงแค่ 11 กิโลเมตร ส่วนฝั่งด้านนี้สามารถไปเชื่อมต่อคลองถนนไปออกศาลายาก็ได้นะไปเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตก็เพียงแค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่ดินของเราเข้าไปในซอยนี้ ชื่อซอยรุ่งเรือง 21 นะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 2 เลนรถสวนได้สบายๆนะภายในซอยก็จะมีชุมชนคนอยู่อาศัยประมาณ 3-4 หลังนะครับ เป็นซอยที่ชุมชนยังไม่หนาแน่นนะซ้ายขวาเป็นที่ดินเปล่ายังไม่ได้ถมนะครับ ส่วนที่ดินของเราถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะครับ ขอบเขตที่ดินจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ที่ดินของเรามีการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 200 ตารางวานะครับ ราคาขายตารางวาละ 14,000 บาทนะครับ ราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 2,800,000 บาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับ แปลงนี้ช่วงนี้หน้าฝนนะวัชพืชก็จะขึ้นรกนิดนึงโดยเฉพาะต้นสโหนนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะหน้ากว้าง 32 เมตร แนวลึกอยู่ที่ 25 เมตรนะครับ ที่ดินของเราหันหน้าไปด้านทิศเหนือนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินย่านอำเภอไทรน้อยบางบัวทองเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ หรือจะสร้างเป็นบ้านสวนก็เหมาะนะหรือจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้าเล็ก ๆ ก็เหมาะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้าง 2 เลนนะรถสวนกันได้สบายๆนะครับสำหรับสถานที่สำคัญสำคัญย่านนี้ก็จะมีปตทรุ่งเจริญมงคลกิจหนองเพรางาย 1.2 กิโลเมตร ตลาดสดอุดมพร 1.9 กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเพรางาย 2.5 กิโลเมตรนะวัดหัวมอง 2.6 กิโลเมตร หาดเติมรักบางบัวทอง 5.4 กิโลเมตรนะครับสำหรับท่านที่มาทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตมาถึงที่ดินก็อยู่ที่ 13 กิโลเมตร ขอบเขตของที่ดินก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับมีเสาปูนชัดเจนนะครับ ที่ดินรังวัดไปเรียบร้อยแล้วมั่นใจได้เลยว่าซื้อที่แปลงนี้ได้เนื้อที่ครบแน่นอนนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นที่ดินเปล่า ซึ่งเขายังไม่ได้ถมนะครับ แปลงนี้นะครับ ชุมชนในซอยอาจจะยังไม่หนาแน่นมีบ้านอยู่ประมาณ 3-4 หลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นที่ดินว่างเปล่า ก็อาจจะต้องรอการพัฒนาอีกสักระยะหนึ่งนะครับโซนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ดินว่างเปล่า ก็จะมีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่หนาแน่น เป็นบ้านหลังนู้นก็อยู่ในซอยถัดไปนะ เป็นซอยคู่ขนานกับซอยของเราสำหรับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้อย่างแรกเลยนะครับ เข้ามาจากถนนเส้นเมนหลักเพียงแค่ 50 เมตรนะฮะปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะสามารถมาปลูกสร้างได้เลยนะถมไว้ประมาณ 1 ปีได้แล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ติดถนนคอนกรีต 2 เลนรถสวนก็ได้สบายๆนะ ที่สำคัญก็คือการเดินทางถือว่าสะดวกมากๆเพราะว่าเป็นเส้นที่เชื่อมต่อได้ค่อนข้างจะหลากหลายเส้นไม่ว่าจะเป็นลาดปลาดุกบางกรวยไทรน้อยคลองถนนทะลุไปศาลายาก็ได้ไปถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกก็เพียงแค่11 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่มีอนาคตมากๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้คือภายในพื้นที่ของเราก็จะเห็นวัชพืชแล้วก็ต้นสโหนขึ้นปกคลุมเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะวัชพืชจะขึ้นก็น่าจะไว ถ้าไม่มีต้นสโหนในพื้นที่ก็จะเห็นรูปแปลงได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะภายในพื้นที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นพวกต้นสโหนนะครับส่วนตรงนี้คือด้านหลังของที่ดินก็จะเห็น หลักเสาปูนนะเป็นแนวขอบเขตของที่ดินได้ชัดเจนนะ เพราะว่าที่ดินของเราเพิ่งรังวัดได้ไม่นานนะมีขอบเขตที่ดินชัดเจนนะครับ มันจะได้เลยว่าซื้อที่แปลงนี้ได้เนื้อที่ครบแน่นอนนะครับ200 ตารางวาท่านใดสนใจลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนในเบื้องต้นที่081นะครับ2688747 Line ID pp.lucky แล้วก็เลข1หรือเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะแฟนเพจขุนศรีขายที่ดิน ก็มีที่ดินสวยๆหลายโซนนะให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจเลย ครับวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ